สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Webpumps ครับทุกท่านครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถหนึ่งของตัว Webpumps นะครับในการทำ Auto Post นะครับวิธีการนี้ก็จะ เหมาะสมกับสภาพที่เป็นปกตินะครับ ก็คือหมายความว่าทยอยโพสต์ไปวันละโพสต์2โพสต์นะครับหรือ3โพสต์ก็ เราตั้งค่าแล้วก็ให้มันค่อยๆทยอยโพสต์ไป เองของมันนะครับ มันก็คือพอถึงค่าเวลาที่เราตั้งไว้ปุ๊บมันก็จะทำการโพสต์แบบ Public ออกไปทันทีเลย นะครับโดยที่เราไม่ต้องรันสคริปต์ทิ้งไว้นะครับ เพียงแต่ตั้งค่า นะครับตั้งค่าสคริปต์พวกนี้นะครับเอาใช้โดเมนอะไรชื่อมันก็ขึ้นชื่อโดเมนแล้วบอกระยะเวลาตรงนี้ไว้ นะครับหลังจากตั้งค่าเสร็จปุ๊บก็เราก็ตั้งค่าที่ host รอไว้เลยนะครับอันนี้เป็นค่ามาตรฐานที่เราตั้งที่ host รอไว้ นะครับ เมื่อรออย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ run Blogspot นะครับเราก็ตั้งค่าโปรไฟล์ของ Blogspot ไว้ นะครับจากนั้นก็จบนะครับ ตัวนี้นะครับที่ host เนี่ยนะครับอันนี้อยู่ที่ host เป็นคำสั่งที่เราต้องเพิ่มลงที่ host ของท่าน นะครับมันก็จะมาเช็คนะครับที่ไฟล์นี้ ครับตัวไฟล์นี้ก็จะทำการตรวจสอบว่ามี Blogspot กี่โปรไฟล์บ้างเนี่ยที่รอการที่จะ ทำการโพสต์นะครับเมื่อถึงค่าเวลาที่เราตั้งสมมติเราตั้งตรงนี้เป็น 720 นาที นะครับนั่นก็คือเป็นครึ่งวัน 1 วันมีเท่ากับ 1,440 นาที นะครับตรงนี้ก็เมื่อ ถึงครบเวลา 720 นาทีครับสคริปต์ตัวนี้ก็จะทำงานขึ้นมา เพราะว่าจะถูกรันตาม ค่าที่เราระบุ ตรงนี้เราระบุไว้สมมติว่า 15 นาทีนะครับ อันนี้ก็คือ star ก็คือแทนค่าว่า ทุกๆ 15 นาทีตรงนี้นะครับ ทุกๆ 15 นาที สคริปต์ตัวนี้ก็จะถูก host สั่งรันขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ มันก็จะรันเป็นรอบรอบละ15 นาที เมื่อมารันมันก็จะไปตรวจสอบที่โปรไฟล์ของ Blogspot ว่าบล็อกมี โปรไฟล์มี keyword นะครับไหนที่ ถึงเวลาแล้วนะครับ หมายความว่า โพสต์ล่าสุดไว้ 720 นาที ตอนนี้ถึงหรือยัง ถ้านับตั้งแต่โพสต์ล่าสุดไว้ยังได้แค่ 500 นาที มันก็จะข้ามไปก็ยังไม่โพสต์จนกว่าจะเจอบทความซึ่งยังไม่ถูกโพสต์แล้วก็ โพสต์ครั้งสุดท้ายโพสต์ไว้ หลังจาก 720 นาทีแล้วก็คือมากกว่า 720 นาทีแล้ว มันก็จะสั่งโพสต์ keyword นั้นออกมาทันที นะครับ มันก็เป็นกลไกการ ทำงานร่วมประสานระหว่างตัว Webpumps เองกับกลไก cron job ของตัว host เองนะครับ ตรงนี้ก็ เราก็สร้างโปรไฟล์ไว้เยอะๆนะครับมันก็จำนวน keyword ไว้ในโปรไฟล์ไว้เยอะๆ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งเลย นะครับ ก็มันก็เป็นการทำงานเบื้องหลังระหว่างตัวสคริปต์กับตัว host เอง โดยที่ท่านไม่ต้องรันสคริปต์ที่หน้าเห็นตรงนี้ไว้นะฮะ ตั้งค่าเสร็จทุกอย่างกำหนดค่าถูกต้องหมดก็จบนะครับ ท่านจะไปจะหลับจะนอนหรือจะอะไรก็สคริปต์มันก็จะทำงานร่วมประสานกันเองระหว่าง host กับสคริปต์ของ Webpumps นะครับ มันก็ทำงานอยู่บน host เลยนะครับ โดยที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่าน นะครับของเราเรามีหน้าที่แค่สั่งงานเตรียมโปรไฟล์ไว้ แล้วก็สั่งการ กำหนดค่าต่างๆ ให้ถูกต้องนะครับ ค่าพวกนี้กำหนดครั้งเดียวนะครับ ก็คือกำหนดทิ้งไว้ที่ host เลย มันก็จะทำงานอัตโนมัติตลอดไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการหาเช็คดูนะครับ อันนี้ก็ผมก็ตั้งเป็นทุก ๆ 20 นาทีนะครับ ก็เป็นการเช็คดูว่า พอครบ 20 นาที ทุก ๆ 20 นาทีก็ไปมันก็ไปเช็คที่ตัว step 3นะฮะก็หมายความว่าเช็คที่ ตัวโปรไฟล์ซึ่งเป็นสำหรับโดเมนหลักนะครับว่ามี keyword ไหนพร้อมที่จะถูกโพสต์หรือยังนะครับ ก็จะโพสต์ก็เหมือนกันกับ Blogger นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะอันนี้ก็ทุก ๆ 25 นาที นะครับ ก็จะมีการตรวจสอบว่าโปรไฟล์ที่เป็น subdomain เนี่ยมี subdomain ไหนที่พร้อมที่จะถูกสร้างหรือยังนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเวลาตรงนี้ที่เรากำหนดนะครับ ถ้าเป็น Wordpress ท่านกำหนดไว้1สมมติว่าเลข1นะครับ1อันนี้ก็ เมื่อ มันตรวจสอบสมมติอย่างเงี้ยที่บทความโดเมนหลักโปรไฟล์ที่เราเตรียมไว้เซตเป็น auto post ไว้นะครับ ทุกๆ1นาที ค่าเวลาระหว่างบทความนะฮะ1นาที มันก็จะถูกโพสต์นะครับ อันนี้ก็หมายความว่าใน 20 นาทีนี้นะครับ ทุกๆ 20 นาทีก็จะถูกโพสต์ไป 1 บทความ นะครับ แล้วก็ห่างไปอีก 1 นาที พอห่างไปอีก1นาทีก็หมายความว่าอีก 20 นาทีหลัง อีก 20 นาทีต่อมา นั่นคือนาทีที่ 21 นับจากโพสต์แรกที่ถูกโพสต์ไปแล้ว นาที 21 ก็จะมาอีก 1 บทความ นะครับ แล้วก็ นาทีที่ 21 แล้วบวกไปอีก 21 นะครับ แต่มันก็ยังมีเทคนิคว่าถ้าเราต้องการที่จะ ให้มันโพสต์ทุกๆหนึ่งบทความทุกๆ 2 นาที สมมติอย่างนี้นะครับ โดยที่อันนี้ตั้งไว้ 1 นาทีนะครับ อันนั้น1นาทีก็คือระยะห่างที่ใช้ตรวจสอบบทความว่าบทความล่าสุดโพสต์ตอนไหน นะครับ แล้วก็นับไปอีก 1 นาที ถ้ามากกว่า 1 นาทีก็ให้โพสต์ได้เลย แต่ถ้าไม่ถึง 1 นาทีก็ยังไม่โพสต์ ตัวนี้เป็นการบังคับระยะห่างระหว่างบทความนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการสั่งให้ตรวจสอบว่ามีโปรไฟล์ไหนที่ถึงเวลาตามนี้หรือยัง เกินนี้หรือยังนะครับ ถ้าเราจะใช้เทคนิคการทำให้มีการโพสต์ทุกๆ 2 นาทีนะครับ ต่อระยะ 1 โพสต์นะครับคืออันนี้ไม่ใช่ 1 โพสต์1นาที แต่ว่าระยะห่างระหว่างโพสต์ก็คือนับเป็น 1 โพสต์ได้ แล้วก็ให้โพสต์ทุก ๆ 2 นาที เราก็ตั้งสร้างตัวโปรไฟล์ขึ้นมา เอ๊ะสร้างตัว cron job ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งลักษณะทำแบบเดียวกันกับตรงนี้ ทำแบบเดียวกันกับชุดนี้นะครับ แต่ให้ตั้งเป็น star แล้วก็ slash แล้วก็ 22 ก็คือ ให้มันเช็คทุก ๆ 20 นาที แล้วก็ เช็คอีก cron job หนึ่งก็เช็คทุก ๆ อีก 22 นาที นะครับ แล้วก็เช็ค cron job ทุก ๆ 24 นาทีนะครับ มันก็จะวนเวียนไป จริงๆเราท่านอาจจะถามว่าทำไมไม่ตั้งเป็น star slash แล้วก็ 2 เลยนะครับ ก็คือให้เช็คทุก ๆ 2 นาที เนื่องจากว่าตัว HostGator เองเนี่ย มีการ กำหนด cron job รอบของ cron job เนี่ยต่ำที่สุดก็คือทุกๆ 15 นาที เขาจะสตาร์ตตรงนี้ให้ครับให้เราสามารถตั้งได้แค่เริ่มจาก 15 นาทีต่ำกว่า 15 นาทีไม่ได้ ท่านตั้งได้ฮะแต่ว่าอีกไม่เกิน 30 นาที HostGator ระบบมันก็จะเปลี่ยน cron job ท่านอัตโนมัติให้เป็น 15 นาทีครับตั้งไว้ 2 เมื่อท่านอีกสัก 30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งท่านกลับไปเช็คดู ท่านจะพบว่า cron job ท่านถูกเปลี่ยนมาเป็น 15 นะครับคือเขาไม่อยากให้ run cron job ถี่เพราะถี่มันจะทำให้ host ทำงานหนักนะครับเราก็ใช้เทคนิคการ 15 ก็ไม่เป็นปัญหา แล้วก็ อาจจะตั้งเป็น cron job เป็น 17 นะครับ 18 17 แล้วก็ 19 อะไรประมาณนี้ถ้าท่าน 15 16 17 18 มันจะถี่ไปนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการหลีกเลี่ยงข้อจำกัดของ host ซึ่งระบุไว้ให้ตั้งทุกๆ 15 นาที แล้วก็ เรามาซอยตัวย่อยเอานะครับ อาจจะอธิบายลำบากนิดนึงถ้าพยายามทำความเข้าใจกับเรื่องของตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะ set cron job ยังไงนะครับหลังจากที่ทำการล็อกอินเข้าสู่ cPanel แล้วนะครับ ก็ เลื่อนลงมาล่างๆนะครับ เราก็จะเห็นหัวข้อหนึ่งเป็น cron job นี่ฮะตัวนี้อยู่ใน Advanced นะครับ cron job ตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามาปุ๊บเราก็จะไปเห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เบื้องต้นเราก็ เซตตามโปรไฟล์สำเร็จของเขาเลยครับ ก็คือ every 15 minutes ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คลิกเอาเลยครับจบมันก็จะเป็นทุกๆ 15 นาที ทุกๆ ชั่วโมง ทุกๆ วัน ทุกๆ เดือน ทุกๆ สัปดาห์นะครับ เราแค่ตั้งตรงเราแค่เลือกโปรไฟล์ตรงนี้ก็พอครับ เดี๋ยวเราไปแก้ทีนี้ก็command คำสั่งที่จะให้ทุกๆ 15 นาทีให้สั่งทำอะไร เราก็เอาอันนี้ฮะมา ตรงนี้จะมีตรงหลัง PHP นะฮะตรงนี้นะครับ จะมีช่องว่างหนึ่งช่องนะฮะเคาะเว้นหนึ่งช่อง บางท่าน อาจจะพิมพ์ติดกันเข้ามากับ slash home มันจะไม่ทำงานนะครับ ตรงนี้ก็คือคำสั่ง PHP นะครับ จะต้องมีช่องว่างหนึ่งช่องนะครับ ก็เอา copy ไปตามนี้ก็ได้ครับ จะต้องไม่มีปัญหาเรื่องช่องว่าง นะครับ สมมติเป็น blogspot นะครับท่านก็ copy เข้าไป นะครับ ก็ใส่ วางลงไปฮะ จากนั้นถึงมาแก้ไขตรงนี้ นะครับ ชื่อ user ที่เข้า cPanel นะครับเราก็ดูจาก เดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้ก็ได้ฮะ ก็ user ที่ท่านใช้ล็อกอินเข้า cPanel นะฮะ ก็ สมมติดูง่ายๆก็ดูตรงนี้ฮะ มันก็มีให้ดูอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เราก็มาแก้ไขชื่อ user เข้าของ cPanel นะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่ไปดูแบบที่ผมทำให้ดูนะ เพราะว่าท่านล็อกอินเข้า cPanel ท่านก็ใช้ user ไหนก็อันนั้นแล้วฮะ ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ชื่อโฟลเดอร์นะครับที่ติดตั้งตัวสคริปต์นะครับ ว่าถ้าติดตั้งไว้ที่ไหน ในกรณีที่ เดี๋ยวผม copy ไปเนี่ยท่านจะดูยาก โอเค มาวางไว้นี่จะดูง่ายกว่านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นชื่อ user ที่ล็อกอินเข้า cPanel นะครับ จากนั้นก็ดูว่าท่านติดตั้งโฟลเดอร์ไว้ที่ไหนนะครับ ถ้าเป็นติดตั้งไว้ที่ root สมมติติดตั้งไว้ที่ชื่อว่า wp50 นะครับ ท่านก็ใส่เป็น wp50 นะครับ ก็จบ เพราะว่าที่ root มันก็จะอยู่ภายใต้ public_html แต่ถ้ากรณีท่านตั้งติดตั้งสคริปต์อยู่ภายใต้ตัว add-on domain สมมติว่า add-on domain ชื่อ bylcd.com นะฮะ เอาง่ายๆ สมมุตินะฮะ ท่านก็ติดตั้งที่ host มันก็ต้องเป็นโฟลเดอร์ add-on ทุก add-on มันจะมีชื่อโฟลเดอร์ของมัน มันก็เราก็เอาชื่อโฟลเดอร์ของ add-on นั้นนะฮะที่ท่านติดตั้งตัวสคริปต์ไว้ by tv ด้วยกันเอาต่อ .com สมมุติอย่างนี้นะครับ แล้วก็ slash นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อโฟลเดอร์หนึ่งที่อยู่ในตัว host นะครับ แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ที่ติดตั้งสคริปต์ครับ ก็ชี้ path ให้มันถูกต้องนะครับ แค่นี้ก็ตรงนี้มีช่องว่างนะครับ ไอ้ตรงหลัง PHP นะครับ1เคาะ1เว้นวรรคนะครับ เดี๋ยวจะสับสนแล้วก็ทำให้สคริปต์ไม่ทำงาน แล้วก็คัดลอกนะครับ แล้วก็เอามาวางแทนเลยครับ จบครับ แล้วก็ add cron job เข้านะครับ เราก็จะได้ตัวโปรไฟล์ของตัว cron job นะครับ เป็นทุกๆ 15 นาที ให้ run อ่ะตำรวจอะไรฮะตรงนี้อ๋อ มันมี 2 อันโทษทีฮะ ต้องลบออกหมดก่อน โอเค แล้วก็เอาอันที่เราแก้เมื่อกี้ลงไป โอเค ถูกต้องไม่มีภาษาไทยปนแบบเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เป็นตัว cron job ที่พร้อมทำงานแล้ว ต่อไปเราก็อันนี้มัน15 แล้วใช่ไหมฮะ ก็เอา 15 เหมือนเดิมไปก่อน เพราะมันไม่มี 20 นาทีให้เราเลือก เดี๋ยวเรามาแก้ไขทีหลัง ก็แค่นี้ฮะ แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของตัวนี้โปรไฟล์ชื่อนี้นะครับไหนๆก็ copy เฉพาะชื่อนี้ก็ได้ครับจะง่ายกว่าครับ ก็เปลี่ยนเฉพาะชื่อตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่ที่เดียวกันหมดแล้วสคริปต์นะครับ ตอนนี้ก็เป็น run ให้กับตัวโดเมนหลักนะครับ เพื่อจะเช็คหาบทความครับ แล้วก็คัดลอกครับ แล้วก็กลับไปที่ cron job วางไว้ลงไปนะครับ ก็สร้าง cron job ขึ้นมาก่อน ตอนนี้ก็จะได้ cron job ที่เป็นของตัว main domain ก็คือโดเมนหลักแล้ว ทุกๆ 15 นาทีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปเอาอีก cron job หนึ่งตัว subdomain นะครับ คัดลอก จากนั้นก็กลับนะครับ ตั้งค่าขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นโปรไฟล์เป็น 15 นาทีเหมือนเดิม วางไม่ใช่เรา ลืมนะครับ แก้ไขเฉพาะตรงนี้ ครับเป็น subdomain นะครับ ตรงนี้โอเคถูกต้องนะครับ Copy เอาหมด แล้วก็เอามาวางลบทิ้งก่อน นะครับเอามาวางลงครับแล้วก็ add new Cron Job เข้าไปนะครับ ทั้งหมดได้ 3 ตัวโปรไฟล์ของ Cron Job แล้วก็คือตัว subdomain main domain แล้วก็ blogger.com นะครับทีนี้เราค่อยมาแก้ไขตรงนี้ ตรงนี้จะเอาทุกๆ 15 นาทีเรียบร้อยนะครับ ให้มันเช็ครอบหนึ่ง อันนี้เราก็ edit นะครับ เป็นทุกๆสมมุตินะครับ 20 นาที นะครับ แล้วก็เรียบร้อย มันก็กลายเป็น 20 นาทีแล้วฮะ อันนี้ก็แก้ไขใหม่ edit ตรงนี้แล้วก็ ตั้งค่านะครับ เป็นทุกๆ สมมติ 23 นาทีนะครับ ให้เช็คทีหนึ่งก็ตั้ง ครับ มันก็จะเป็นกำหนดค่าเวลาให้กับ Cron Job ได้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการติดตั้งตัว Auto Post นะครับ ก็คือเข้ามา เซตค่าเลือกโดเมนนะครับว่าเป็น Blogger 1นะครับใส่มันก็จะเอาชื่อโดเมนขึ้นมาเองนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้ในระบบ จากนั้นก็ตั้งระยะห่างของมันของระยะบทความ Blogger ที่จะต้องเป็น 720 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ ไม่งั้นถูกแบนได้ นะครับ ส่วน Cron Job นี่จะ run กี่ครั้งก็ไม่มีปัญหานะถ้าเรามีหลายโปรไฟล์ แต่ว่าใน1โปรไฟล์เองของ Blogger ที่เป็น ตัวบล็อกนี้นะครับ จะต้อง ในการเข้ามา สร้างโปรไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับบล็อกนี้เนี่ยจะต้องมีแค่ Auto Post จะต้องมีอันเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย สมมุติว่าในบล็อกนี้ท่านมีโปรไฟล์อยู่ 2 โปรไฟล์ตั้งเป็น Auto Post เนี่ยเมื่อถึงเวลาทุกๆ 15 นาทีเนี่ยมันจะเช็คอยู่ 2 โปรไฟล์นะครับทำให้จำนวนโพสต์ที่อยู่ในบล็อกนี้มันมากกว่า 2 โพสต์ต่อวัน มันก็อาจจะกลายเป็น 4 โพสต์ต่อวัน นะครับดังนี้ต้องระวังว่า โปรไฟล์ที่จะนำมาเซตเป็น Auto Post ให้กับ Blogger เนี่ยจะต้องมีแค่ 1 โปรไฟล์เท่านั้นเอง นะครับ ถ้าเป็นชื่อบล็อกนี้ต้องถ้าสร้างไว้ 2 โปรไฟล์แล้วนำมาเซตเนี่ยมันจะโพสต์เป็น 2 เท่า นะครับจึงต้องระวังในจุดนี้แต่ Wordpress เราทำเองไม่เป็นของเราเองไม่น่าจะมีปัญหา นะครับ ก็ลองทดสอบดูฮะลองเล่นดูแล้วก็จะมองเห็นภาพรวมวิธีการของหลักการของมันชัดเจนขึ้นนะครับ ก็จะได้มีประสบการณ์มากขึ้นจากการลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ก็คงขอจบเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าครับ สวัสดีครับ